สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daily Food เมนูประจำวันนะครับ เมนูของเราวันนี้นะครับก็จะเป็นกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับ นี่วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นกุ้งนะครับ พริกจินดาครับ สีแดงสีเขียวหรือว่าสีเหลืองอะไรก็ได้นะครับ เอาที่มีนะครับ ต้นหอมนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะไปล้างกุ้งแล้วก็ตัดหนวดแล้วก็ดึงเอาเส้นดำออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกุ้งกันก่อนนะครับ กุ้งก็จะตัดหนวดตัดหัวนะครับ แล้วก็ผ่าหลังครับ เอาเส้นดำออกนะครับ แต่ว่าเราจะไม่แกะเอาเปลือกกุ้งออกนะครับ ตัดหัวออกครับ นี่น่าจะเป็นขากุ้งนะครับ ตัดออกด้วยก็ได้ครับ ใช้กรรไกรจะง่ายสุดนะครับ เส้นดำที่หลังนะครับ ดึงออกได้เลยครับ เพื่อที่เราจะได้กินง่ายๆนะครับ ผมก็จะตัดเอาส่วนข้างหลังของกุ้งนะครับ ตัดเอาเปลือกออกอย่างนี้นะครับ เวลากุ้งสุก เวลาเราจะกินเราจะได้แกะกินง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เอาเปลือกออกครับ ก็ตัดหนวดนะครับ ตัดหัว ตัดขา เอาเส้นดำที่หลังออก หรือว่าขี้มันนั่นเองนะครับ นี่ครับ ผ่าหลังครับ ใช้กรรไกรนี่ก็จะง่ายนะครับ เวลาเราผ่าหลังตอนเราผัดนะครับ เอ่อ พวกส่วนผสมต่างๆที่เราผัดไปเครื่องปรุงก็จะได้ซึมเข้าไปในเนื้อกุ้งด้วยนะครับ ช่วยให้เนื้อกุ้งมีรสชาติด้วยนะครับ บางคนเขาก็ไม่ผ่านะครับ อันนี้แล้วแต่เทคนิคเลยนะครับ บางคนก็จะผัดไปเลย จะคั่วไปทั้งทั้งเปลือกเลยไม่ผ่าหลัง ตอนนี้ก็ทำกุ้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ตัดหัว ตัดปลายหัวตัดตาออกแล้วก็ผ่าหลังนะครับ แต่ว่าไม่ได้แกะเปลือกออกนะครับ เอาเส้นดำออก ต่อไปก็จะล้างกุ้งนะครับ ล้างกุ้งด้วยเกลือนะครับ เกลือป่นครับ ก็ เคล้า เคล้ากับเกลือนะครับ เคล้ากุ้งกับเกลือ ล้างคาวนะครับ ก็ล้างน้ำสะอาดนะครับ เทน้ำออก ล้างน้ำสะอาดสักสองสามน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวจะพักกุ้งไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเตรียมหั่นพริกนะครับ ก็จะเด็ดขั้วพริกออกก่อนนะครับ พริกก็จะใช้ประมาณสักยี่สิบเม็ดนะครับ เด็ดขั้วพริกออกจะได้หั่นง่ายนะครับ จะได้หั่นทีเดียวเลย ต่อไปก็จะหั่นพริกนะครับ ไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กมากนะครับ ต่อไปก็จะเป็นต้นหอมนะครับ ต้นหอมก็จะเอามาซอยเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องซอยละเอียดมากนะครับ ซอยชิ้นพอประมาณนะครับ ซอยให้พอยังมีเป็นชิ้นๆอยู่นะครับ ไม่ต้องละเอียด ถ้าเราซอยละเอียดไปตอนเราไปผัดมันจะเละนะครับ วัตถุดิบก็เตรียมเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ไปเตรียมคั่วกุ้งกันได้เลยครับ วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องใช้นะครับ ก็คือกระเทียมนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ ว่าต้องใช้กระเทียมด้วยนะครับ กระเทียมก็จะเป็นกระเทียมจีนหรือว่า กระเทียมไทยก็ได้นะครับ กระเทียมไทยก็จะเม็ดเล็กหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเอากระเทียมมาสับนะครับ ใช้สับหรือใช้ตบก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยครับ กระเทียมวันนี้ก็จะใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้วิธีการตบเอานะครับ จะได้เร็วนะครับ ว่าตอนนี้ฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะครับ สับแล้วก็หั่นหั่นเอาก็จะได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ไปเตรียมคั่วกุ้งได้เลยครับ น้ำมันสองช้อนนะครับ รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ กุ้งครับใส่ลงไปเลย ผัดกุ้งให้พอสุกนะครับ ให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กุ้งเริ่มสุกแล้วนะครับ กระเทียมครับ ใส่ลงไปเลย พริกครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดไปเรื่อยๆให้เข้ากันนะครับ เข้ากันดีแล้วก็ใส่เกลือลงไปได้เลยนะครับ เกลือป่นหนึ่งช้อนครับ ต้นหอมซอยนะครับ ผัดให้เข้ากันดีครับ เพื่อความกลมกล่อมก็จะตัดเค็มด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับ ปลายช้อนครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ อุ๊ย ไปเลยตัวหนึ่ง เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ พร้อมแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะครับ โอ้ น่าทานมากนะครับ หอมมาก โรยด้วยต้นหอมซอยสดๆนะครับ เพื่อความน่ารับประทาน เสร็จแล้วนะครับ กุ้งคั่วพริกเกลือครับ ต่อไปก็เดี๋ยวไปชิมกันครับ พร้อมแล้วก็ชิมได้เลยนะครับ เปลือกบางนะครับ ไม่ต้องแกะก็ได้ครับ อืม แซ่บครับแซ่บ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูใหม่ๆของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปด้วย กุ้งคั่วพริกเกลือนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ